หมู่ 12 หมู่ 3 หมู่ 3 หมู่ 13
ขอข้าวหัวโตนะ
เออหมู่ 13ต้นมะพร้าวแล้วโดนเด็กอ๋อ เด็กใหญ่แล้วเนี่ยเฮีย อย่างเงี้ย ฟ้ามันผ่าต้นไม้แล้วเด็กมันนอนเรียนออนไลน์อยู่ อ๋อคุณเด็กอ๋อเด็กมันเห็นใช่ไหม โอ้มันทำไหม รู้เรื่อง
แต่ว่า
โอ้มันโดนเด็ก
แต่ว่าบางนั้นอย่างนี้คนอะไรแค่นี้เขียน
เดี๋ยวนะเอาเข้า13ดอนยางหมู่ 13มันเป็นฟ้าผ่าต้นมะพร้าวก่อนมันผ่าต้นมะพร้าวเสร็จแล้วมันก็ลงมาโดนเด็ก เด็กแม่นำส่งแล้วสวนกับผมเมื่อกี้เด็กโตแล้วเด็กโตแล้วโตไหมเด็กโตแล้วนะ ประมาณ
17 18
อ๋อประมาณนั้นเด็กอายุเด็กโตแล้วมันผ่าต้นมะพร้าวมาก่อนแล้วเด็กเรียนออนไลน์อยู่แล้วมันก็เลย ลงมาโดนมือเด็กแต่ว่ามือชาครับแม่กับพ่อนำส่งขับรถไปส่งโรงพยาบาลแล้ว อยู่หมู่ 13ดอนยางครับโอเคประมาณนี้ทุกคนสวัสดีครับฟ้าฝนระวังครับอยู่ในบ้านในช่องอย่าออกไปไหนอันตรายครับธรรมชาตินี่สุดยอดครับ อะไรก็สู้ธรรมชาติไม่ได้หรอกครับ